เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีเช้า วันพฤหัสครับแม่แม่ครับผม วันนี้มาเอาใบไผ่ เราเคยมาเอานานแล้ว ลัดแล้ว ใบไผ่ เรียนอาหารนะครับผม เอ๊ะ ทำไมมันดูเหมือน อ๋อบัวเนื้อ ที่เราเคยมาเอานะครับผม เคลียร์เคลียร์ เดี๋ยวเคลียร์ให้ <laughs> ยาวถึงนี่เลย เปลี่ยนอาหารนะครับเปลี่ยนอาหารเป็นใบไผ่บ้าง นี่นะครับ ตัดให้กินถึงบ้านเลย นะ ไป โอ้มีเครือ พุ่มไม่ใหญ่เหมือนแต่ก่อนเนาะ โอเคครับ เริ่มลงมือตัดเลยนะครับ ซาเล้งมาวันนี้ ตัดเรียบร้อยนะครับผม จากนู่นมานี่นะครับน่าจะได้ซาเล้งก็ไม่เยอะนะครับผม จะได้ไม่เยอะ ก็ดีนะครับมันจะ <laughs> กับแกล้ม อย่างดีเลยนะครับนานๆได้กิน ไปครับผม ลาก ขึ้น รากไปถนนนะครับ ขึ้นเนินไป ซอยเข้าออกรถ ตืดมาคนเดียวด้วยเด้อ อ่ะอ่ะอ่ะเปลี่ยนอาหาร ให้นาง โอ้ ฟูฟูนะครับผม เหมือนจะเยอะ <laughs> ใส่ยังไม่หมด ซาเล้งนะครับผม ซาเล้งมาด้วยวันนี้ ไหนเก็บตกก่อน เดี๋ยวนี้ก็เก็บตก มาไม่หมด เก็บตกเก็บตกยัดยัดเข้าไปนะครับผม ยัดยัดเข้าไปแล้วก็มัดให้แน่น ดูเหมือนจะเยอะนะครับแต่ไม่เยอะ กินแป๊บเดียวหมด แต่ก็อร่อย โอ้โห ซาเล้งไปได้ไหมเนี่ย เช้ามาก็กระตกกระตกเลยเด้อ มาใส่ให้เรียบร้อยก่อนค่อยมัดนะครับมัด มัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูซิว่าจะเป็นยังไง <laughs> อ่า ดูเหมือนเยอะนะครับผม ดูเหมือนเยอะแต่ก็ไม่เยอะนะครับ วางลงหมดนี่แป๊บเดียวแหละลูดลูดลูด ก็เหลือไว้นู่น แต่รถกระบะมาใส่ก็เที่ยวเดียวหมดเลย แดดออกวันนี้ ไม่ครึ้มฝนแล้วไปลองดูว่าจะไปได้หรือไม่ได้ ซาเล้งนะครับผมกระตกกระตกมาแล้วทีแรก ครับ ได้อยู่ได้อยู่โอ้สะบัด เขียวไปหมดนะครับฤดูฝนนี่เขียวไปหมด สองข้างทาง สวนยาง เปลี่ยนอาหารบ้างวันนี้ สุดยอดแล้วใบไผ่ โอ้ป่าอ้อยป่าอ้อย ลานมันครับลานมัน ใกล้จะเปิดแล้วพฤศจิกาธันวานี่นะเปิดแล้วทีเนาะก็จะเอาเชอรี่มาขึ้นไปชั่งดูนะครับ ชั่งดูน้ำหนัก เหมือนเดิมไหมหรือจะชั่งจะเสียเนาะ ครับ ก็มาถึงแล้วนะครับผม ไหน ลองชิมดูสิ ที่ไหนดี ชิมก่อนชิมก่อน ประเดิม หาทางเข้าไม่เจอ เออ โอ้ดิน เอา ชิมชิม ลูดแป๊บเดียวตัวหมด นั่น เรียบร้อย เก่ง <laughs> เรียบร้อย ให้ชิมดูก่อน นั่นลูดสองทีหมดเลย แต่สายพ่อจะไปงานขาวดำอีก นี่ให้ชิมไปก่อน โอ้ วางแป๊บเดียว อืม ไป เราเข้าไปกินข้าว ค่อยว่ากันอีก ยอดและใบไผ่นี่ อร่อยอร่อย เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนอาหาร ถ้าเราตัดมากินดีโอเคมันก็คุ้มนะครับผม ถ้าตัดมากินทิ้งกินขว้างโอ้ไม่คุ้มเลยนะครับผม แล้วก็โอเคอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวเข้าบ้านนะครับกินข้าว สายๆก็จะให้อีกแล้วก็จะไปงานขาวดำเขานะครับผม ญาตินะครับผม
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วบ่ายสามเลย ทำไมถ่ายมาหน้าบ้านอย่างงี้ ฮะ ทำไงนี่ ทำไมถ่ายออกมาหน้าบ้านอย่างงี้ มา โอ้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  ฝนตกอีกบ่ดิ มาถึงฝนตกอีก อ้าวไผ่ไผ่ กรอบมาแล้วไผ่จะแห้งหมดแล้ว โอ้ นี่เอ้ยขับถ่ายไม่รู้เรื่องเลย ออกมาข้างหน้าทำไม กินใบไผ่ก่อน ฝนตกอีกเหรอ หืม นี่กองเออ ตรงนี้ ถูกจุด ตรงนี้ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องแล้วนี่ ใบไผ่ก็เหี่ยวเลยดิ ตัดเช้า เย็นก็เหี่ยวเลย ฝนมา กลับมาบ่ายสามครับแช่แตงไว้ ลงอาหารไว้ให้ ถึงเย็นเลยท่านี่ ใบไผ่ใบไผ่ นี่เปีย นี่ไว้รอบรอบดึก รอบดึกบ้างอืมนี่ ไผ่ไผ่ไผ่
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ